การตรวจของเราก็ การลาดตระเวนก็เก็บรอยข้อมูลของสัตว์ป่าแต่ละชนิดระหว่างทางที่เราเจอครับเยอะครับรอยสัตว์ป่าพวกช้างพวกกระทิงนี่ก็ต้องระวังครับต้องเก็บข้อมูลให้หมดเสือโคร่งครับช่วงนี้เยอะมาก คือเราแบกเป้เนี่ยวันนึงประมาณ 6-7 ชั่วโมงครับ แบกเป้แล้วเดินป่าน้ำหนักอยู่ประมาณ 15 หรือถึง 16 โลครับ แล้วก็มีมากสุดก็ 20 โลครับความลำบากของภูเขาเขาชันเขาสูงครับนี่เราจะปวดเมื่อยครับปวดบ่าปวดไหล่ครับปวดหลังเนี่ยหลักๆเลยครับ ส่วนมากจะเป็นท้องเสียครับ ไม่มียาจะพกยาทันใจอยู่1ห่อครับ ยาทันใจ1ห่อกับน้ำปลาครับที่ช่วยเราได้อยู่ในป่าครับ ไม่เคยมีหน่วยงานไหนเข้ามาบริการถึง ให้เจ้าที่และชาวบ้านขนาดนี้ครับ ดีครับ
ในแต่ละเดือนนะคะ พวกเขานะคะเหล่านี้นะคะก็จะต้องเข้าไปในป่านะคะเพื่อทำการลาดตระเวนนะคะ ทั้งหมดประมาณ 14 วันต่อเดือนนะคะ ซึ่งจะเข้าป่าเนี่ยแบ่งเป็น 3 รอบนะคะ รอบละ 5 วัน 4 คืนนะคะ ในแต่ละครั้งนะคะจะมีภารกิจที่ทางหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแม่วงนะคะ ได้มอบหมายไปอย่างเช่น การลาดตระเวน ด้านการป้องกันภัยคุกคามนะคะที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ป่าก็จะเป็นการล่าของพรานโดยตรงนะคะ ที่เข้ามาในเขตอุทยานแห่งชาติ แล้วก็มาล่าสัตว์ป่าแล้วก็นำออกไปนะคะ แล้วก็ภัยคุกคามเคยเกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมาก็จะเป็นเกี่ยวกับการตัดไม้นะคะ การตัดไม้กฤษณานะคะ แล้วก็ภัยคุกคามที่เพิ่มมาใหม่นะคะ เป็นภัยคุกคามที่เกิดจากสัตว์ของเราเองนะคะ ก็คือสัตว์ป่านะคะในธรรมชาติมีการเคลื่อนย้ายออกไปยังแนวเขต แล้วก็ไปทำให้พืชผลนะคะของประชาชนรอบพื้นที่เนี่ยเสียหายค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นภัยคุกคามที่ใหญ่มากนะคะของที่นี่แล้วก็กำลังดำเนินการแก้ไขอยู่ค่ะ แล้วก็จะมีการลาดตระเวนที่เพิ่มมาก็จะเป็นการลาดตระเวนแนวเขต ซึ่งจะเป็นการตรวจสอบว่าแนวเขตของเรานั้นมีการบุกรุกจาก การทำกินของประชาชนรอบพื้นที่หรือไม่นะคะ แล้วก็จะมีพ่วงการเดินลาดตระเวนด้านการวิจัยนะคะ สนับสนุนงานวิจัยด้านต่างๆนะคะ ทั้งพืชและก็สัตว์ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแม่วงค่ะ อุทยานแห่งชาติแม่วงนะคะ บริบทของพื้นที่นะคะ ก็อาจจะมีความแตกต่างกับหลาย ๆ พื้นที่นะคะ อย่างเช่น บางพื้นที่เนี่ยก็จะมีลักษณะของเขาหินปูนนะคะ การที่เจ้าหน้าที่นะคะ ดื่มน้ำหรือว่านำน้ำมาใช้ประกอบอาหารนะคะ ก็จะทำให้เขาเนี่ยได้รับสารต่างๆ ที่มาจากเขาหินปูน อย่างเช่น สารแคลเซียมนะคะอาจจะทำให้เขาเป็นนิ่วได้นะคะแต่ในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติแม่วงเนี่ยค่ะส่วนใหญ่นะคะลำน้ำที่เราใช้ประโยชน์เนี่ยจะมีการใช้ประโยชน์ของสัตว์ป่าร่วมด้วยซึ่งถ้าลักษณะการใช้น้ำนิ่งเนี่ยค่ะก็จะมีการปนเปื้อนของจุลินทรีย์ต่างๆที่เกิดจากสัตว์นะคะซึ่งก็จะอาจทำให้สุขภาพของเจ้าหน้าที่เนี่ยแย่ลงนะคะ กิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ของสภากาชาดไทยนะคะเป็นสิ่งที่น่ายินดีแล้วก็ทางอุทยานแห่งชาติเองนะคะแล้วก็ผู้พิทักษ์ป่าเองนะคะรอบพื้นที่แล้วก็รวมทั้งประชาชนรอบพื้นที่เองนะคะรู้สึกดีใจนะคะแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่หน่วยแพทย์เคลื่อนที่นะคะได้เข้ามาให้บริการรักษากับเจ้าหน้าที่แล้วก็ประชาชนนะคะหนูคิดว่า เขาดีใจมากๆแหละที่ได้รับการรักษาแบบนี้นะคะแล้วก็ทุกคนก็มีรอยยิ้มนะคะพอทุกคนยิ้มก็เห็นทางคุณหมอก็ยิ้มด้วยนะคะเราเองในฐานะผู้บังคับบัญชาค่ะเราก็มีความสุขกับกิจกรรมที่เกิดขึ้นค่ะ สำหรับสิ่งของต่างๆนะคะที่ทาง คุณหมอเองเนี่ยนำมามอบให้นะคะคือเป็นสิ่งของใช้ที่เป็นสิ่งของที่เขาต้องใช้ในปัจจุบันอยู่แล้วนะคะอย่างเช่นพวกยาสีฟันแปรงสีฟันเอยหรือว่าผ้าห่มเอยนะคะที่มีขนาดกระทัดรัดเหมาะสำหรับที่เขาจะนำเข้าป่าไปได้นะคะซึ่ง โยงไปถึงยารักษาโรคต่างๆนะคะที่จัดสรรมาให้กับเจ้าหน้าที่ซึ่งหนูคิดว่าในการปฏิบัติงานเนี่ยสิ่งของพวกนี้จะเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆค่ะสำหรับเจ้าหน้าที่ของเรา ขอขอบพระคุณนะคะทางคุณหมอนะคะทุกท่านเจ้าที่ทุกท่านนะคะที่ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะเพราะว่า เราเองนะคะอย่างที่บอกว่าอุปสรรคต่างๆที่มันเกิดขึ้นก็คือทำให้เราไม่สามารถสะดวกในการเข้าไปรักษาได้ในพื้นที่ไกลๆนะคะซึ่งตรงนี้เมื่อเจ้าหน้าที่มีสุขภาพที่พร้อมร่างกายแข็งแรงนะคะสภาพจิตใจที่พร้อมนะคะการปฏิบัติงานในป่านะคะก็จะทำให้มีประสิทธิภาพแล้วก็มีประสิทธิผลนะคะผลการปฏิบัติงานต่างๆนะคะก็จะเป็นที่น่าพึงพอใจมากยิ่งขึ้นค่ะกิจกรรมนี้หนูคิดว่า เป็นกิจกรรมที่ควรส่งเสริมค่ะอาจจะไม่ใช่แค่พื้นที่อุทยานแห่งชาติแม่วงหรือว่าอุทยานแห่งชาติใกล้เคียงในอุทยานแห่งชาติอื่นๆก็จะเกิดปัญหาแบบเดียวกับของเราทั้งหมดค่ะก็อยากจะขอความกรุณานะคะทางสภากาชาดแล้วก็คุณหมอนะคะช่วยดูแลสุขภาพของเราด้วยนะคะ